วิถีตัวแม่ส่องราคาเครื่องบินส่วนตัว4สาว BLACKPINK ภายในหรูหราสุดๆ ทางเพจวิงทิปได้มีการเปิดเผย เที่ยวบินของเกิร์ลกรุ๊ปดัง ที่เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวสุดหรู Embraer Lineage 1000 สัญชาติเยอรมนี สำหรับเครื่องบินที่ใช้ในการเดินทางครั้งนี้ เป็นเครื่องบินแบบ Embraer Lineage 1000 ผลิตโดย Embraer บริษัทผลิตเครื่องบินจากบราซิล ภายในจัดห้องโดยสารเพื่อให้บริการเช่าเหมาลำภายใต้สายการบิน แอร์ฮัมบูร์กสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุด 18 คนมีพิสัยการบินสูงถึง 8,500 กิโลเมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกบนเครื่องมากมาย ทั้งนี้มีรายงานว่า Embraer Lineage 1000 มีค่าใช้จ่ายในการเช่าเหมาลำเครื่องบิน เริ่มต้นที่ประมาณ 13,500 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ราว 455,237 บาทต่อชั่วโมง อัตราค่าเช่าเหมาลำรายชั่วโมงไม่รวมภาษีน้ำมันเชื้อเพลิงและค่าธรรมเนียมอื่นๆทั้งหมด ค่าใช้จ่ายในการเช่าเหมาลำจะแตกต่างกันไปตามปีของยี่ห้อ รุ่น ตารางเวลาเส้นทาง ยอดรวมผู้โดยสารและสัมภาระและปัจจัยอื่นๆ ส่วนค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องบินเจ็ตลำนี้ โดยทั่วไปจะอยู่ที่ 53 ล้านดอลลาร์ ราว 1,789 ล้านบาท ราคาของเครื่องบินเจ็ตขึ้นอยู่กับปีที่ผลิต นอกจากนี้ยังสามารถไปเหนือช่วงที่กำหนด หากการผลิตใหม่ผู้ซื้อจะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 2 ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งรวมถึงเชื้อเพลิง ลูกเรือและค่าบำรุงรักษาและอื่นๆ ราคาของตัวอย่างมือสองอาจอยู่ที่ 42-48 ล้านดอลลาร์ มีผู้ขายจำนวนมากที่มีอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆ